CNG เดิมโรงงานเข้ามาแล้วสวยๆ 1 คันนะคะ วันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 ค่ะ ไม่ใช้งาน 70,000 กิโลติด CNG เดิมโรงงานมาให้แล้วสภาพสวยๆ แบบนี้ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าเดิมด้วยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสีเดิมรอบคัน สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดโครงสร้างหลักเดิมโรงงาน กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมค่ะ ใครกำลังตามหารถ CNG ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้ใช้แล้ว 1 คันสวยๆเลยราคาสุดพิเศษค่ะ 399,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะ ฝากกดติดตามและไปดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถนะคะ ที่ขึ้นชื่อหรือว่าขายดีอันดับสุดของบริษัทเพชรยนต์เราเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ได้พิเศษมากๆเลยค่ะ ลูกค้าได้เป็น CNG เดิมโรงงานนะคะ ติดระบบ CNG มานะคะ เป็นแก๊สเดิมโรงงานนะคะ ใครกำลังตามหารถนะคะ ติดแก๊สไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้ได้ปี 2019 ค่ะ ไม่ใช้งานเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้น สภาพเดิมโรงงาน การันตีโครงสร้างค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลย ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดกับคลิปเต็ม ไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ 399,000 บาทค่ะ เป็น 1.6G นะคะ ปี 2019 ราคาสุดพิเศษเลย 399,000 ไม่ใช้งานเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้น ไม่เดิมโรงงานสภาพสวยๆ ใครตามหาอยู่นะคะ วันนี้นุชมีมาให้ 1 คัน คันนี้จัดยอดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลย สภาพตัวรถนะคะยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของสีด้านหน้าตัวรถเนาะเดี๋ยวเราจะมีการเก็บสีนะคะ เพิ่มเติมให้นะคะกันชนเดิมโรงงานค่ะ โครงสร้างหลักเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมานะคะ โคมไฟเดิมโรงงานนะคะมังไทยรังติ reflector ค่ะ โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ มาพร้อมนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของตัวแม็ทค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็ทสี two-tone เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆ ขอบ 16 ค่ะคันนี้ สำหรับตัวดอกยางนะคะ ได้ยางปี 2018 ลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนขออภัยที่ค่ะยางปี 2019 นะคะ ได้ดอกยางปีเก่า แต่ว่าเดี๋ยวนุชทำการเปลี่ยนดอกยางให้เป็นปี 2023 นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็สีเดิมโรงงานรอบคันค่ะ ตอนนี้ยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะ เพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ รีบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย เพราะว่านานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับตัว CNG นะคะ ลูกค้าวันนี้นุชมีมาให้ 1 คันสวยๆเลย ปี 19 ราคา 399,000 นะคะ ไมล์ใช้งาน 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ part เดิมสวยๆนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเป็นระบบปรับไฟฟ้า สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถก็เป็น part เดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวใบนี้นะคะ ลูกค้าที่ตรวจเปลี่ยนนะคะส่ง CNG นะเรามีการตรวจให้นะคะให้เลยนะคันนี้เดี๋ยวมีการปล่อยรถนะคะ ทางร้านจะมีการตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะ บอกเลยว่ารับประกันความปลอดภัยเลยไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้า CNG เดิมโรงงานนะคะ สวยๆ นี่นะคะ สันเหลี่ยมหรือว่าสีเดิมเนี่ยไม่มีริ้วรอยการถลอกเลย สภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ มือเปิดสีโครเมียมค่ะขออภัยที่ค่ะ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมนะคะ สวยๆนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณติดตั้งกันขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในตัวรถนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในก็ดูสภาพไม่ช้ำนะคะ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะ เป็นรถเพิ่งรับเข้ามายังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเสาบีหัวน็อตเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับในส่วนของตัวแผ่นเพจนะ มีมาให้เดิมๆโรงงานด้วยนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ภายในสวยๆกริบๆคอนโซลหน้าค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวซอกประตูค่ะ เช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะสำหรับตัวซอกประตูเดิมๆโรงงานแผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลย สันเหลี่ยมด้านข้างค่ะ สภาพสวยๆสมบูรณ์สีด้านข้างสีเดิมสวยๆนะคะคันนี้ก็ได้เป็นปี 2019 นะคะ ราคาสุดพิเศษเลยนะสำหรับ CNG นะคะ ลูกค้าเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยสวยๆน่าใช้เลยสำหรับใครที่กำลังตามหารถนะคะ วิ่งแกร็บอยู่หรือว่ารับส่งผู้โดยสารนะคะเนี่ยตามหากันเยอะมากเลย CNG วันนี้มีมาให้นะคะ CNG เดิมโรงงานด้วยพิเศษมากๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะคันนี้ได้เป็นไฟท้ายเดิมด้านหลังเดิมๆกันชนติดตั้งในส่วนของไฟทับทิมนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย 2 จุดสวยๆนะตาสัญลักษณ์ต่างๆโคราอัลติส 1.6G อยู่สภาพสมบูรณ์สันเหลี่ยมด้านข้าง เห็นได้ชัดสภาพไม่มีช้ำเลยสวยๆนะคะ ดอกยางนะได้ยางปี 2019 รอบคันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องนุชเปลี่ยนยางให้เป็นปี 2023 ทั้ง 4 เส้นสวยๆให้เลยนะคะ บอกเลยว่าของแถมจุกๆ ใครที่ซื้อกับนุชนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ กระจกด้านหลังค่ะได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ สวยๆไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้สภาพเดิมโรงงานสวยๆ เช่นเดียวกันนะคะสีเดิมๆสันเหลี่ยมรอบคันอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้กันเลยนะคะรายได้อยู่ที่นะคะ 18,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยค่ะลูกค้าคันนี้ ใครกำลังตามหาอยู่นะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปรับชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้มีความน่าใช้งานหรือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะไหมแก๊สเดิมแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวด้านหลังค่ะ สำหรับโครงสร้างนะคะมาเปิดมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างก่อนนะคะ หัวน็อตนะไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานรอยซิลิโคนเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะการันตีโครงสร้างไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักเบียดท้ายชนท้ายมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ เก็บสัมภาระได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีที่เก็บแก๊สนะคะ ด้านในให้ด้วยนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวนุชเปิดให้ดูนะคะสำหรับด้านล่างนะคะมียางอะไหล่มาให้ค่ะด้านล่างก็เดี๋ยวนุชหาในส่วนอุปกรณ์นะคะถุงมือถุงเครื่องมือแม่แรงมาใส่ให้นะคะ แก๊สเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมเนาะ นี่เลยค่ะสำหรับถังแก๊สภายในนะคะ ลูกค้าเรามีการตรวจเช็คนะคะ สภาพให้เลยนะ แก๊สเดิมๆใหม่ ๆ แบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ ได้เป็นแก๊สเดิมโรงงานด้วยนะคะ สภาพสวยๆกริบๆนะคะ โครงสร้างด้านหลังเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 399,000 ค่ะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็ม ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สบายๆนะ ใครสนใจอย่ารอช้าค่ะ วันนี้มีมาให้ 1 คันนะ สำหรับด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะนะคะ หุ้มมาให้นะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพเนี่ยก็คือไม่มีการถลอกหรือว่าขาดแน่นอนค่ะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวซอกประตูนะคะ โครงสร้างหลักรอยเมคอาร์ครอยน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะ สภาพสวยๆสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพเดิมนะคะ ซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆโรงงานแผงประตูด้านข้างสวยๆกริบๆแบบนี้เลย ภายในสวยหรูนะคะ พร้อมใช้งานนะคะกับคันนี้ มีกุญแจสำรองให้ 1 ดอกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจรถมือ 2 คัดเกรดค่ะคุณภาพนะคะ วันนี้มีมาให้สวยๆ1คันกับรถ CNG เดิมโรงงานเนาะ เสา B 2ฝั่งค่ะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนรอยสติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบเลยนะคะ เดี๋ยวนุชพารับชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันบ้าง อ่ะ คันนี้นะคะไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ไมล์ 77,000 นะคะ 792 กิโลค่ะ ไมล์เดิมๆพวงมาลัยเดิมสภาพเดิมไม่มีช้ำไม่มีถลอก นะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ manual ปรับมือสวยๆ หัวเกียร์ไม่มีการใช้งานหนักค่ะ สภาพสวยๆ กริบๆ จากโรงงานภายในไม่มีช้ำนะคะ ที่บังแดดค่ะจุดสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไฟเปิดปิดได้ค่ะนี่นะคะ ที่บังแดดทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ สวยการันตีมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ย้ำนะคะว่าคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะเพิ่งรับเข้ามานะคะ สภาพเรามารีวิวให้เห็นเลยว่าสภาพรถเข้าที่รับเข้ามานะคะ สภาพเป็นยังไงนะคะ วันนี้นุชก็มารีวิวให้เห็นกันนะคะ ว่าสภาพของเราเนี่ย ภายนอกหรือว่าภายเนี่ยไม่ค่อยมีช้ำนะคะ อาจจะมีในส่วนของสีเล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะ เงื่อนตามอายุการใช้งานเนาะสำหรับตัวสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานให้นะคะ รอบคันเลยนะคะ สวยๆ นี่นะคะ ภายในหรือว่าภายนอกเนี่ยน่าใช้งานมากๆเลยนะคะรถปี 2019 นะคะ ไมล์ใช้งาน 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถ CNG เดิมโรงงาน สวยๆ แบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจตามหาอยู่นะคะ ก็รีบติดต่อสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวคันหน้าอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์เดิมค่ะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอย QC เดิมโรงงานยังอยู่เห็นเป็นบางส่วนนะคะ เครื่องเดิมๆนะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้ารอยน็อตรอยเมคอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ครบถ้วนสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ คันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 399,000 นะคะ เป็น CNG เดิมโรงงานนะคะ สวยๆเลย ราคาเพียงแค่ 300,000 เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ไมล์ใช้งาน 70,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะ เดี๋ยวนุชพารับชมรถ แล้วก็หรือว่าถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ มินบุรีหรือว่าเสรีไทยเนี่ยแวะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มาลองรถได้ดูรถจริงได้เลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเองค่ะ นุชมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ